โอเคครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ตอน ตอนที่แล้วนะครับ เราทำการเชื่อมต่อตัว แอล อี ดี เนี่ยนะครับ ไว้ที่ขา ห้า ขาเดียวถูกไหมครับ สำหรับการทดลองครั้งนี้นะครับ ผมลองเพิ่มตัว แอล อี ดี เข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ เชื่อมต่อเอาไว้ที่ขา สี่ นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อาจจะเป็นปั๊มน้ำก็ได้ครับ อาจจะเป็นพัดลมก็ได้ครับ เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าได้มากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ จริงๆสำหรับการทดลองเนี่ยเราสามารถ apply ได้มากกว่า สอง ตัวนะครับ สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัวได้ได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ก็ทำเป็น pattern เดียวกันเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำอย่างไรได้บ้างนะครับ มาที่โค้ดเก่าของเราเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นโค้ดต่อจากการทดลองครั้งที่แล้วเลยนะครับเดี๋ยวผมทำการเซฟ เป็นชื่อไฟล์ตัวใหม่ก่อนนะครับ แต่เดิมเนี่ยชื่อ Wi-Fi Test หนึ่ง นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น Wi-Fi Test สอง ละกันนะครับ ตอนนี้ ผมทำการเชื่อมต่อนะครับ แอล อี ดี เข้าไปที่ขา สี่ อีกดวงหนึ่งนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับหาจุดไหนก็ได้ที่เป็นขา pin ห้านะครับ ก็ใส่ pin สี่ เพิ่มเข้าไปให้นะครับ อย่างเช่นนะครับตัวนี้นะครับ บรรทัดที่ สามสิบแปด ตรงนี้นะครับ ผมก็ ใส่ ว่า pin สี่ นะครับ นะครับ เพิ่มมาอีกตัวนะครับ pin สี่ ตัวนี้นะครับ อลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็น ลิงก์คลิกที่ทำการคลิก การทดลองตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ คลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ แอล อี ดี pin ห้า ติดนะครับ คลิกลิงก์ที่สองนะครับ ก็ให้ pin ห้า แอล อี ดี off นะครับ โดยที่มันจะใช้ตัวอักษร H นะครับ เป็นสัญลักษณ์ให้กับโค้ด นะครับ ว่า เป็นการติดของ แอล อี ดี L เป็นการดับ แอล อี ดี จริงๆ ตรงเนี้ยจะใช้เป็นตัวอักษรอะไรก็ได้ครับเอาผมยกตัวอย่างครับ ผมเพิ่มขาที่ สี่ มาแล้วถูกไหมครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการ ก๊อปมาเลยนะครับ on off อีกดวงหนึ่งนะครับอ่าผม มาใกล้ๆแบบนี้นะครับ แต่ ขา สี่ เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น A จะให้ติดนะครับ B จะให้ดับอ่า จริงๆ เป็นตัวอักษรอะไรก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ข้างบนเนี่ยใช้ เอช แอล ไปแล้วนะ ผมใช้เป็น เอ บี แล้วกันนะครับ แอล อี ดี นะครับ ผมให้เป็น pin สี่ นะครับ นี่ลิงก์ นะครับ ลิงก์บนติด ลิงก์ล่างดับนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จุดต่อมานะครับ ก็คือ จุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาใช้ถ้า get H นะครับ ก็ให้ แอล อี ดี ขา ห้า ติดนะครับ ถ้า get L นะครับ ก็ให้ แอล อี ดี ขา ห้า ดับนะครับ เพราะนั้นเราเพิ่ม A กับ B ไปแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก๊อปนะครับ เราก็เอามาวาง แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นขาสี่ high นะครับ กับขาสี่ low แบบนี้ครับ แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับที่เราไปตั้งไว้ด้านบนนะครับ A กับ B ถูกไหมครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ A กับ B นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องเป็น A กับ B ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมทำการ save นะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปเลยนะครับ ชื่อว่า test สองนะครับ อัปโหลดขึ้นไปใหม่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมเปิด Serial Monitor ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการกด Reset อีกหนึ่งทีนะครับ ร้องขอเบอร์ ไอ พี พี่ไปที่เราเตอร์นะครับ อ่า ตัวเราเตอร์โยนเบอร์เดิมมาให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมกด Refresh ที่ในส่วนของเบราว์เซอร์ผมได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะมีลิงก์เพิ่มขึ้นมานะครับ อีกสองลิงก์นะครับ ในการควบคุมการติดดับของ แอล อี ดี ที่ขาสี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผม test ขาห้าก่อนนะครับ ติดนะครับ ขาสี่นะครับ ดับนะครับอ่าขาห้าดับนะครับ โทษทีนะครับอ่าต่อไปนะครับ เราจะควบคุมขาสี่บ้างนะครับ ที่เราเพิ่งต่อเพิ่มเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ติดนะครับ แล้วก็ ดับนะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถที่จะควบคุมได้ทั้งขาห้านะครับ แล้วก็ขาสี่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ติดทั้งคู่แล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ดับก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้เนื่องจากตัวหนังสือมันเล็กไปหน่อยนะครับ ผมก็ขยายใหญ่นะครับ ก็ออฟนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค เพราะนั้นทุกท่านนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มตัวอุปกรณ์ได้ตามจำนวนที่ท่านต้องการเลยนะครับ ก็มาแก้ไขตรงจุดที่ผมทำการเพิ่มเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะครับ ตัวอักษรที่ใช้นะครับมีตั้งหลายตัวนะครับ เป็น A B C D E F ได้หมดเลยนะครับ เราก็เอาเป็นสัญลักษณ์แทนนะครับ แล้วก็มาแก้ไขในส่วนของ if ตรงนี้นะครับ ว่าจะเป็น get ตัวอักษรอะไรนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มตัวอุปกรณ์นะครับ ควบคุมได้นะครับ ผ่านตัว แท็บเล็ตนะครับ พี ซี หรือมือถือนะครับ ผ่านเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปการทดลองนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ